สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam วันนี้เปิดหน้ามาเต็มที่เสียง วันนี้เปิดหน้ามาเต็มที่เพราะว่ามีคนบอกว่าคลิปคราวที่แล้วอะไรเงี้ยแบบ มันอะไรอ่ะ มันปิดหน้าผักลงมาผมมาบังอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นไม่ชัด โอเคค่ะ ขออภัยด้วยนะ โอเคป่ะเราอยากทำให้ทุกคนทำได้จริงๆเนาะ เครื่องสำอางที่เราหามาเนี่ย ก็คือสามารถซื้อได้ตามทั่วๆไปอ่ะเนาะอะไรอย่างงี้อ่ะ นี่คือเราลงรองพื้นของ อันนี้แล้วนะคะ ลงเบสของ Lovely แล้วของ The Face Shop แล้วก็ลงแป้งของ MTI ไปแล้วนะคะ ก็คราวนี้ต่อมาก็ จะเพิ่มความ glow ด้วยบนใบหน้า คือไปดูพี่โยมาแล้วพี่โยเขาเอาอะไรอะ bronzer หรืออะไรที่คือทายกหน้าค่ะ ให้หน้าเงาเงาอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นของเขาเป็นของพี่โยเป็นของอะไรนะ Bobbi Brown แต่ของนี้ของเราของเป็นของ Intuit นะคะ แล้วก็อันนี้เลือกสีเอาแบบโกโก้ทองทองสีทองทองนะคะ อันนี้ก็ใช้แปรงอันเล็กนะคะ หมุนทั่วใบหน้าเลยค่ะ แบบพี่เขา นะคะ เราจะแต่งหน้าเลียนแบบเขานะคะ ด้วยเครื่องสำอางที่ว่า สามารถหาซื้อได้นะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าไม่กดหยุดพอดได้ไหม ขอดูวิธีอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลย เพราะว่าเราก็กลัวมันยาวไปแล้วก็คนเขาจะเบื่อเนาะ โอเค เพื่อความเงาบนใบหน้าโอ้หน้าฉ่ำวิงโอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต่อมานะคะ เขียนคิ้วใช้ดินสอเขียนคิ้วตามทั่วๆไปเนาะ ก็เขียนลงไปวิธีเขียนของน้องก็คือเขียนเนี้ยลงมาชนกระหาง เขียนข้างล่างก่อน แล้วก็ค่อยเขียนข้างบนแล้วก็ถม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 มาลงมานะคะ โอเค แล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะมีแปรงอันนึงของเราที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเข้ามา เบลนอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคปะ โอเค พอได้เป็นคิ้วปุ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปขอทำอีกข้างหนึ่งก่อน ต่อไปนะคะ สีตาจะเลือกใช้เป็นสีโทนแบบอ่อนๆเนาะ เพราะว่าวันนี้เราแบบว่า เอาแบบโกโก้แบบธรรมชาตินิดนึงก็เอาเป็นสีนี้ละกัน ของ Colossal Set นะคะ 88 สี สีบน แล้วก็มาเป็นสีล่างตรงนี้เลย โอเคป้าเดี๋ยวทาให้ดูเนาะ ค่ะ ก็เป็นสีอ่อนสีแรกที่บอกไปนะคะ อุ้ยลืมลง primer แป๊บนึง primer มี2ตัวนะคะ เป็น primer ของ E2D นะคะ กับ primer ของ 7T นะคะ นี้เราก็ใช้ของ 7T แล้วกันเนาะ เอา E2D ว่ะ ง่ายกว่า เพราะ E2D มันมีปาดให้เราแต่ 7T มันไม่มีไง เสร็จปุ๊บ แล้วก็เกลี่ยมันไป นะจ๊ะ ขออภัยด้วยนะคะที่ว่าคลิปไม่ค่อยได้ลงบ่อย เพราะว่าช่วงนี้สอบแล้ววันนี้ก็คือจะไปฟิตเนสแหละความจริงก็เลยโอเคแต่งหน้านิดหน่อยก็ได้ เสร็จปุ๊บแล้วก็สีทองอันแรกเนี่ยลงทั่วบริเวณเปลือกตาใหญ่ๆเลย ลงใหญ่ๆเลย ลงใหญ่ๆเลย ยายอีกยายโว้ยายอีก อะไรเนี่ย อีนี่บ้าอะไรเนี่ย อะไรอย่างงี้ ต่อมานะคะ เป็นสีทองอันนี้เนาะ สีทองที่เข้มๆหน่อยนะคะ ใช้แป้งอันเดิมนี่แหละ ขี้เกียจเปลี่ยน ลงช่วงบริเวณนี้ โอ้ย จะไปบิดกันที่ไหนคะเนี่ย มอทรงมอไซค์ เสร็จปุ๊บ อย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้แปรงที่เป็นหัวอย่างนี้ นะคะ จุ่มกับสีน้ำตาลนี้ น้ำตาลเข้มนี้ ล่างสุดนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะมาทำอย่างนี้ นะคะ นิดหนึ่ง แล้วก็ลงอันนี้นิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปทำสองข้างก่อน ต่อมานะคะ ไฮไลท์ด้วยสีขาว โหนกคิ้ว มิทิลิช มิทีนนะคะ มิทีนลอกไปแล้ว ก็ทาช่วงนี้ โหนกคิ้วนะคะ ลงมา ยันใต้ตาตรงนี้หน่อยจะได้สว่างๆ เพราะว่า ช่วงนี้นอนดึกนะคะ ต้องเข้าใจปอไม่ค่อยมีเวลานิดหน่อยอะเนาะ โอเคปอ ค่ะ ต่อไปกรีดอายไลเนอร์นะคะ โดย นี่เลย อะไรอะ เมลินดานะคะ มีคนถามว่าซื้อที่ไหนนะคะ inbox มาถาม ก็ซื้อที่สำเพ็ง 60 บาทนะคะ กันน้ำกันลมกันฝน เพราะวันนี้จะไปฟิตเนสก็ต้องกันนิดนึง แต่ว่าอันนี้ใช้แท่งเล็กนะ เพราะว่าแท่งใหญ่ยังไม่ก็ กรีดไปตามโคนขนตาอย่างนี้เลย นะแจ๊ะนะแจ๊ะ inliner ด้วย ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวจะตาบอดเอาได้นะคะ <laughs> อีบ้า ตาไม่บอดหรอก เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเกลี่ยเขา ให้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ พอประมาณมีหงมีหางบ้าง นะคะ ชีวิตนี้ ขอมีหางสักที ปีกนกปีกกาอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เอาแค่นี้พอ โอเคปะ โอเค เดี๋ยวอีกข้างก่อน หลายคนอาจจะถามนะคะ นี่มันเบาจริงเหรอ ก็เนี่ยก็เบาแล้วไว้ทำยังไงอ่ะ โอเคปะ ต่อไปปัดแก้มนะจ๊ะ ปัดแก้มก็ขอเป็นสี Orange Gold มันเป็นเบอร์1ชื่อสีชาม สีชามของ Intuit แต่ว่าเราเรียกว่าเป็นสี Orange Gold เพราะว่ามันมีสีทองทอง เห็นไหมว่ามันออกแบบ ทองทอง เดี๋ยวจะไปซื้อสีชมพูที่ออกทองทองแบบนี้มาเหมือนกันของ CA ปัดไปปัดไปนะคะ สังเกตไหมทำไมปัดแก้มหรือทาตาทุกคนต้องอ้าปาก ลองไม่อ้าดิ ก็ได้นะ ต่อมา ขาดไม่ได้ในชีวิตคือ eyeliner glitter ซึ่ง นี่เปลี่ยนใจแล้วนี่ว่าจะไม่เอา eyeliner glitter จะเอาเป็นไอ้นี่ที่เอามาแจกอะจะเอาเป็นไอ้นี่ฟองน้ำ blending อยู่ไหนเนี่ยแป๊บหนึ่ง นี่เป็นฟองน้ำ blending อย่างนี้ เพราะว่า บางคนที่ได้ไปอาจจะไม่กล้าใช้ eyeliner glitter ก็ได้เข้าใจปะกล่องก็จะเป็นแบบนี้ นะแพ็กเกจน่ารัก คือบางคนที่ได้ไปอาจจะไม่กล้าใช้อาจจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ก็เลยแบบว่าเอาเป็นฟองน้ำดีกว่าเนาะเพราะว่าเผื่อแบบก็ได้ใช้บ้างอะไรบ้างเงี้ย โอเคปะ ต่อมา eyeliner glitter พรามสยาวเชียว โอเค ต่อมานะคะ contour ด้วย MTI อ่าฮะ แล้วก็ไร้ดั้งด้วยสิ่งเดิม คือสิ่งนี้ โอ้ย8 นาทีครึ่งเรารีบเร็ว หนึ่ง สอง สาม นี่คือการ shading ค่ะ ก็คือเฉดตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะคะ โอเคปะ แล้วก็ โอ้ shading กับไฮไลท์ปวดหัวก็สองคำเนี้ย ทาลิปสติกนะคะ ลิปสติกเนี้ยค่ะ ทาไปมันก็เปลืองค่ะ ไม่ต้องทาพูดเล่น สีที่ปลื้มปริ่มก็คือ FP3 นะคะ ก็คือใช้ของแต่ที่รีวิวไปวันนั้นทั้งนั้นน่ะ นะคะ นะ แล้วก็ ผสมกับอีตัวนี้ มันจะเกิดความเลิศประเสริฐสีเลิศเรอเพอแรดนะคะ ทาแม่ง เลย เทคนิคการทาลิปสติกนะ ทาอย่างนี้วางไว้อยู่กับที่แล้วก็ ด้านล่างก็เหมือนกัน ทีนี้ โอเคปะ <laughs> เทคนิคทาลิปสติกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแบบ อย่างนี้ไม่ต้อง เรียบร้อยในตัว <laughs> ใครอยากลองก็เอาไปทาดูข้างนอกได้นะคะ โอเคอยู่แหละ อ่ะต่อมานะคะ ไม่จบอีก อีนี่เวิร์น ไม่ใช่หยิบผิด contour แบบที่มี shimmer เมื่อกี้ไม่มี แบบนี้มี นั่นเหงื่อออก เต็มแปรงกูเลย นะคะ นะคะ จับใส่ใส่มันไปเหอะ มีอะไรก็ถูถูแม่งลงไปบนหน้านี่แหละ นะ หน้าเรามันก็เหมือนกับกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วแต่เราจะใส่สีว่าจะเอาสีอะไร มีแล้วก็ใส่ใส่ใส่ แต่งสวยก็แต่งสวยก็เดินออกจากบ้าน แต่งไม่สวยก็ลบแต่งใหม่ แค่นี้แหละชีวิต เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพบน นี่แหละ หลังแต่งหน้าเสร็จแบบ หลังแต่งหน้าเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ เราแต่งเสร็จแล้วหน้าเราก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากมีหนังหน้าเหี้ยเหมือนดิฉัน หยุดดู channel ดิฉัน <laughs> ล้อเล่น โอเคป้าวันนี้คลายเครียดให้กับตัวเองเบาๆ หลังจากการอ่านหนังสือกรุบกริบ แล้วก็เราก็จะไปฟิตเนส เบย์เบย์ ให้ดูก่อน หันซ้าย แลขวา แบบปากแบบเนี้ยเขาเรียกว่าปากล่อควย ไม่ใช่เราเล่น บ๊ายบาย